โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิทตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด2 เมตร สวัสดีครับ พี่โอ๋นิติเทพ คูณค้ำหรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยาตัวจริงเสียงจริงต้นฉบับครับ คลิปนี้ทำขึ้นด้วยแรงบันดาลใจจากน้องๆหลายคนที่ติดตามการคุยเรื่องหนังกับพี่โอ๋นิติเทพมาตลอดในช่อง youtube.com/oknitithep และ facebook.com/oknitithep นี้นะครับ บอกว่าอยากจะให้พี่โอนำเสนอรายงานภาพยนตร์ทำเงินหนังไทยบ้าง หรือหนังในประเทศไทยก็ยังดี และในที่สุดพี่โอก็ได้ไปค้นหาข้อมูลมา และก็ได้ข้อมูลจากชมรมวิจารณ์บันเทิง ซึ่งเขาจัดอันดับหนังในประเทศไทยเป็นประจำทุกสัปดาห์ ซึ่งรวมถึงหนังไทยด้วยนะครับ หมายความว่าตั้งแต่นี้ต่อไปพี่โอก็จะใช้ข้อมูลของชมรมนี้นำเสนออันดับภาพยนตร์ทำเงินในประเทศไทยรายสัปดาห์ตั้งแต่สัปดาห์นี้เป็นต้นไปครับ สัปดาห์นี้เป็นสัปดาห์แรกหลังจากเกิดเหตุการณ์โควิด -19 โรงภาพยนตร์ปิดตั้งแต่วันที่ 18 มีนาคม 2563 ยาว 2 เดือนครึ่ง และเพิ่งจะเปิดทำการวันที่ 1 มิถุนายน 2563 ที่ผ่านมานี้เอง ในรอบ 7 วันนี้วันที่ 1 ถึงวันที่ 7 มิถุนายน สัปดาห์แรกตั้งแต่โรงหนังกลับมาฉายหลังจากโควิด มีหนังในโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์ทั้งหมด 17 เรื่องดังต่อไปนี้ครับ วันจันทร์ที่ 1 และวันอังคารที่ 2 มีหนังฉายในโรงภาพยนตร์ในเครือเมเจอร์อยู่ 12 เรื่องนะครับ เป็นหนังไทย 3 เรื่องที่ตกค้างมาก็คือพี่นาคภาค 2 Low Season สุขสันต์วันโสด Classic Again จดหมายสายฝนร่มวิเศษ นอกนั้นก็เป็นหนังต่างประเทศอย่าง Bloodshot จักรกลเลือดดุ ทีมนกผู้ล่า และ Harley Quinn ผู้เลิศเชิด The Emancipation of Fabulous Harley Quinn อะไรประมาณนี้ Birds of Prey นะครับ Military Wife คุณเมียขอร้อง หนังญี่ปุ่นมีอยู่เรื่องเดียว Last Letter นอกนั้นเป็นหนังภาษาอังกฤษหมดนะครับ Sonic the Hedgehog 1917 เรื่องนี้ได้รับรางวัลออสการ์หลายรางวัลครับ My Spy พยัคฆ์ร้ายสปายแสบ ตุ๊กตาซ่อนผี Brahms the Boy 2 ภาค 2 นะครับ The Invisible Man มนุษย์ล่องหน และหลังจาก 12 เรื่องนี้ฉายไป 2 วัน วันพุธที่ 3 มิถุนายน ซึ่งเป็นวันหยุดเฉลิมพระชนมพรรษาสมเด็จพระราชินีนะครับ พจมานสว่างคาตา หนังของพจน์อานนท์รวมดาราชาวไทยมากมายก็เข้าฉายในโรงภาพยนตร์ หลังจากซึ่งเป็นถือว่าเป็นหนังใหม่เพียงแค่เรื่องเดียวเท่านั้นในรอบ 7 วันนี้ในรอบสัปดาห์แรกนะครับ วันที่ 4 วันพฤหัสซึ่งปกติหนังใหม่ๆจะเข้าแต่สัปดาห์นี้ที่เข้าเพิ่มมาเป็นหนังเก่าอีก 4 เรื่องครับ คือ Parasite ชนชั้นปรสิตหนังแชมป์ออสการ์ประจำปีล่าสุดนะครับได้ไป 4 รางวัล และควงคู่มากับหนังที่ได้รับออสการ์เมื่อกว่า 20 ปีที่แล้ว Schindler's List ของ Steven Spielberg ชะตากรรมโลกไม่ลืมเรื่องนี้ได้ 7 ออสการ์ครับ อีก 2 เรื่องที่ตกค้างมาและเพิ่งจะเข้าฉายวันพฤหัสนะครับ Present Still Perfect แค่นี้ก็ดีแล้วภาค 2 และ Little Women 4 ดารุณี และ 10 อันดับภาพยนตร์ทำเงินสูงสุดในประเทศไทยประจำสุดสัปดาห์วันที่ 4 ถึงวันที่ 7 มิถุนายน 2563 นับเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่นะครับ 10 อันดับนั้นมีดังต่อไปนี้ครับ อันดับที่ 10 ภาพยนตร์เรื่อง Sonic the Hedgehog ทำรายได้ไปสัปดาห์นี้ 30,000 บาท รวมแล้ว 12,120,000 บาทนะครับ อันดับที่ 9 My Spy 30,000 บาทเช่นกัน แต่ตัวเลขอาจจะห่างกันเล็กน้อยนะครับ ตัวเลขเศษๆ อันนี้เราว่าเฉพาะตัวเลขกลมๆ รายได้รวมของ My Spy นั้น ขณะนี้ทำไป 990,000 แล้วนะครับ รับรองว่าถึง 1 ล้านแน่นอนถ้ายังฉายต่ออีกสักสัปดาห์ 2 สัปดาห์ อันดับที่ 8 1917 ครับเท่าๆกัน 30,000 บาท แต่ว่ารายได้รวมนั้นมากถึง 31,730,000 บาทครับ อันดับที่ 7 Last Letter หนังญี่ปุ่นนะ แต่ว่ารายได้มหาศาลมาก ได้ไป 40,000 บาทครับ และยังคงเป็นอันดับที่ 7 ด้วยซ้ำไม่ตกไปต่ำกว่านี้ ทำรายได้รวมไป 360,000 ครับ เรื่องนี้น่าสังเกตว่ามีโรงฉายน้อยแต่ว่ารายได้ดีนะครับ อันดับที่ 6 พี่นาคภาค 2 เป็นเรื่องเดียวเท่านั้นที่ทำรายได้รวมในประเทศไทยไปแล้วเกิน 100 ล้านนะครับ แต่รายได้รวม 3 จังหวัดนี้กรุงเทพปริมณฑลจริงๆมันหลายจังหวัด และเชียงใหม่รวมแล้วได้ 36 ล้าน 35 ล้าน8แสน4หมื่นครับ สัปดาห์นี้ทำไป 80,000 บาท อันดับที่ 5 Brahms the Boys 2 หรือตุ๊กตาซ่อนผีภาค 2 นะครับ ทำรายได้ในสัปดาห์นี้ไป 220,000 บาท แล้วรายได้รวมทั่วโลก <laughs> ขออภัยรวมทั่วประเทศ ทั่วประเทศก็หมายถึง 3 อย่างที่บอกเนี่ยแหละครับ กรุงเทพมหานครปริมณฑลและเชียงใหม่ 3,480,000 บาทครับ อันดับที่ 4 The Invisible Man 230,000 บาท รายได้รวมก็คือ 10,290,000 บาทครับ อันดับที่ 3 Bloodshot ซึ่งเป็นอันดับหนึ่งล่าสุดตั้งแต่ก่อนที่เราจะปิดหนีโควิด 2 เดือนครึ่งนะครับ สัปดาห์นี้ทำได้ 400,000 ครับ รวมแล้วรายได้ 13,360,000 บาทครับ อันดับที่ 2 ก็กลับขึ้นมาจี้อันดับ 1 ยิกๆเลย แต่ว่าก็มีตัวเลขห่างอยู่พอสมควรนะครับ อันดับที่ 2 Low Season สุขสันต์วันโสดของมาริโอ เมาเลอร์และ พลอยไพลิน 400,000 บาทครับ รายได้ใกล้ๆเคียงกับ Bloodshot นะครับ แต่รายได้รวมเฉพาะจังหวัดที่กล่าวมาก็ สูงถึง 40,550,000 บาทครับ อันดับที่ 1 สัปดาห์นี้แน่นอนที่สุดเลย เพราะเป็นหนังใหม่เพียงเรื่องเดียวเท่านั้น เป็นอันดับ 1 ตั้งแต่วันพุธที่ 3 ที่ผ่านมาแล้วครับ พจมานสว่างคาตาจากจักรวาลหอแต๋วแตกหนังของพี่พจน์อานนท์ทำรายได้รวมไป 4 วัน 2 ล้านบาท และ 1 ล้านบาทแรกนั้นมาจากวันพุธที่ 3 มิถุนายนวันเดียวนะครับ รายได้รวมขณะนี้ 3,120,000 บาทครับ เนื่องจากชมรมวิจารณ์บันเทิงใช้ข้อมูลเฉพาะกรุงเทพปริมณฑลและเชียงใหม่เท่านั้นนะครับ รายได้ก็ออกมาไม่ครบทั้งประเทศอย่างนี้ แต่ถ้าเราเปรียบเทียบตัวเลขกันจริงๆ อย่างพี่นาคชมรมวิจารณ์บันเทิงบอกว่าได้ 35 ล้าน แต่ทาง Box Office Thailand บอกว่าได้ 100 ล้าน หมายความว่ารายได้นอกเหนือจาก3 location 3 แห่งนี้ มันมากถึง 2 เท่าของรายได้ที่กล่าวมา เพราะฉะนั้นพจมานสว่างคาตาขณะนี้ 3 ล้าน รายได้จากจังหวัดอื่นๆ ก็น่าจะอยู่ที่ประมาณ 7 ล้าน 6 ล้าน 7 ล้าน หมายความว่าอาจจะได้ทั้งประเทศไปแล้วเกือบ 10 ล้านนะครับ ยังไงก็เป็นกำลังใจให้หนังไทยและภาพยนตร์ทุกเรื่องด้วยครับ ถ้าชอบใจคลิปแบบนี้ก็ คอมเมนต์ให้ทราบด้วยนะครับ พี่โอจะได้จัดให้ทุกสัปดาห์ แต่ถ้าไม่ชอบเราก็เลยตามเลยไป สนใจเรื่องคุยเรื่องหนัง เรื่องเพลง เรื่องกิน เรื่องเที่ยว เรื่องของสะสม เรื่อง ภาษาไทย ก็สามารถที่จะ กดติดตาม Subscribe กดกระดิ่งไร้วีลแชร์ ไม่เอาเก้าอี้ล้อหมุน เอาแต่ไร้วีลแชร์นะครับ ติดตามเป็นเพื่อนเฟซกันได้ พี่โอ๋นิติเทพ คูณค้ำ หรือพี่รามพระเอกจากเกมอารยา facebook.com/OKnitithep และ Nitithep OK ช่อง youtube.com/OKnitithep นะครับ พบกันในคลิปอื่นๆ หรือจะมาคุยกันแบบสดๆ ได้ทั้งแชท Messenger ใน Facebook และทั้งไลฟ์ที่จะมีประมาณสัปดาห์ละ 3 ครั้งนะครับ ถ้าไม่เจอคลิปใหม่ย้อนกลับไปดูคลิปเก่าๆได้ครับ สำหรับคลิปนี้ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ โควิดแรงได้ยิ่งกว่าโควิดทำคนวิกลจริตไม่ว่าจะติดไม่ติด ย้ำเตือนเพราะเห็นเป็นเพื่อนสนิท ตอนนี้อย่ามาใกล้ชิดห่างหน่อยถอยนิด 2 เมตร